เมื่อคนรับใช้ของเจ้าชายโทรหาช่างตัดผมผิดร้าน จนทำให้สาวสวยนิสัยดีมากความมั่นใจอย่างอิซาเบลล่าได้มีโอกาสมาตัดผมให้เจ้าชาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่อง The Royal Treatment ค่ะฉายเมื่อปี 2022 อย่าเพิ่งบอกว่าเกมที่คุณเล่นนั้นสนุกมากจนกว่าคุณจะได้เล่น Freelife Origin World เกมมือถือยอดฮิต สนุก rate เติมเงินคุ้มค่ากว่าใคร ด้วยแพ็กเกจสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 9 บาท พร้อมระบบใหม่ อาชีพครบ เล่นได้เลยก่อนใคร แถมมีแจกไอเทมฟรีใต้ซับนี้ มูลค่ากว่า 1,000 บาท ว้าว คุ้มแบบนี้ต้องเล่นแล้วนะ เรื่องราวเริ่มต้นที่อิซาเบลล่าหรืออิซซี่ hairstylist สาวผู้มากความมั่นใจ พราวเสน่ห์แถมยังจิตใจดี และยังชอบช่วยเหลือเด็กๆ เธอได้เห็นพาดหัวข่าว การมาของเจ้าชายหนุ่มสุดฮอตแห่งลาเวเนีย แต่ทว่าหัวฟูฟ่องของเจ้าชายนั้นก็ทำให้อิซซี่ถึงกับอุทานออกมาว่าทรงผมนั่นอะไรกันน่ะสักพักหนึ่งร้านทำผมของอิซซี่ก็ส่งสัญญาณเตือนภัยอิซซี่ที่เห็นแบบนั้น เธอก็รีบตรงไปที่ร้านทันทีรีบใช้ถังดับเพลิงดับไฟจากไมโครเวฟพี่ๆและแม่ๆของอิซซี่ก็ต่างพากันส่งเสียงกรี๊ดแล้วแม่ของอิซซี่ก็พูดออกมาว่าอิซาเบลล่าลูกช่วยชีวิตเราอิซซี่จึงเอ่ยถามว่าทำไมไฟถึงไหม้แบบนี้โลล่าและเดซินี่สองพี่สาวช่างทำผมก็เล่าสาเหตุให้อิซซี่ฟังจนทำให้รู้ว่าพวกเขาใช้ไฟเกินกำลังที่อิซซี่เคยเตือนบอกไว้อิซซี่จึงรู้สึกปวดหัวมากเพราะค่าเสียหายต้องอ่วมแน่ไม่พอรักนายหน้าที่ดินยังได้มาซ้ำเติมอิซซี่อีกขู่เรื่องขับไล่จากเจ้าของตึกเรียกเงินค่าเสียหายแพงๆอีซี่จึงได้พูดออกมาว่านายก็รู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันความจริงแล้วที่นี่มันต้องเดินสายไฟใหม่ทั้งหมดรักก็ตอบว่าเจ้าของตึกไม่เห็นด้วยกับเธอนะแล้วรักก็เรียกเงินค่าเสียหาย 2,000 ดอลลาร์จนทำให้ทุกคนรู้สึกแย่มากอีซี่ก็ไม่มีทางเลือกต้องยอมนำเงินเก็บส่วนสำหรับท่องเที่ยวของเธอมาจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดก่อนจะพูดออกมาว่าถ้าเงินมันเกินนายก็เอาไปซื้อหัวใจซะนะแต่รักก็ไม่แคร์รับเงินและเดินออกไปอย่างภาคภูมิใจแถมยังได้ทิ้งท้ายว่าพวกโง่เอ้ยสาวสาวพนักงานทุกคนในร้านก็รู้สึกเห็นใจอีซี่มากเข้ามาปลอบใจเธอแล้วภาพก็ตัดมาที่เจ้าชายโทมัสแห่งลาเวเนียเขานั้นรู้สึกกลุ้มใจมากที่ไม่มีใครยอมพูดความจริงตรงๆกับพระองค์เลยไม่ว่าเขาจะมีทรงผมที่แปลกหรือสวมเสื้อผ้าที่มันดูไม่เข้ากับเขาทุกคนก็จะเอ่ยชมว่ามันดูดีและเข้ากับเจ้าชายมากเจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่า ใครก็ได้ช่วยบอกความจริงกับเราทีเราขอแค่นี้เองวอเตอร์พ่อบ้านรับใช้ส่วนตัวของเจ้าชายก็พูดออกมาว่าความจริงเหรอความจริงก็คือทรงดูดีแล้วแล้วเจ้าชายก็ขอให้วอเตอร์หาช่างตัดผมมาให้ภายในวันนี้สาวชายที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้แนะนำวอเตอร์ให้โทรหาร้านเบลร้านทำผมที่ดีที่สุดในนิวยอร์กที่มีเหล่าคนดังมากมายไปทำผมกันอย่างไม่ขาดสายวอเตอร์จึงได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาบอกให้ซิริโทรหาร้านเบลร้านทำผมอันดับหนึ่งในนิวยอร์กทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์จากร้านเบลลิซิเม่ร้านของอีซี่ที่มีสโลแกนเดียวกันก็ดังขึ้นอีซี่รับสายและเธอก็ได้คิดว่าคงมีคนโทรมาแกล้งเธอเล่นแน่จึงได้พูดออกมาว่าหรองั้นฉันก็เป็นราชินีแห่งจีโนเวียนี่ใครเนี่ยวอเตอร์ก็ยืนยันเสียงแข็งว่าคือผมต้องการช่างตัดผมให้เจ้าชายโดยด่วนที่สุดและร้านคุณก็มีชื่อเสียงดีมากอีซี่จึงได้เริ่มเชื่อเขาเธอจึงได้เอ่ยถามว่าแล้วคุณจะจ้างฉันเท่าไหร่คะที่ว่าจะตัดผมน่ะวอเตอร์ก็ตอบว่า$500ครับอีซี่จึงถึงกับตาลุกวาวทันทีแต่เธอก็พยายามเก็บอาการและตอบตกลงจากนั้นอีซี่ก็สวมชุดที่มันดูดีที่สุดตรงไปตามที่นัดหมายเมื่อไปถึงวอเตอร์ก็ได้พาอีซี่ไปพบกับเจ้าชายอีซี่นั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากแต่ก็พยายามเก็บอาการไว้เธอได้พูดทักทายเจ้าชายพร้อมกับถอนสายบัวเจ้าชายก็ได้พูดออกมาว่าโอ้ไม่ต้องถอนสายบัวหรอกอีซี่ก็ตอบว่าหม่อมฉันรู้หม่อมฉันต้องถอนสายบัวถ้าเป็นพลเมืองของราเวเนียแต่แค่อยากให้ทรงประทับใจแล้วอีซี่ก็ถอนสายบัวอีกครั้งพลางจ้องตาของเจ้าชายไปด้วยตามธรรมเนียมจนทำให้เจ้าชายรู้สึกประทับใจมากทำตัวไม่ถูกวอเตอร์จึงได้พูดแทรกขึ้นมาว่าเริ่มกันเลยดีไหมอีซี่จึงได้เริ่มทำผมให้เจ้าชายแต่แล้วระหว่างที่กำลังจะตัดผมแม่บ้านก็ได้เดินตรงเข้ามาเสิร์ฟน้ำชาให้เจ้าชายตามคำสั่งของสาวใช้แต่เธอดันทำถาดน้ำชาตกลงพื้นจนถูกดุต่อหน้าต่อตาอีซี่อีซี่ก็รู้สึกเห็นใจเธอมากรีบตรงไปปลอบก่อนจะหันมามองเจ้าชายที่ไม่สนใจใยดีเลยแล้วอีซี่ก็เดินตรงไปฉีดสเปรย์ใส่หัวของเจ้าชายและฉีดใส่หน้าก่อนจะพูดออกมาว่าทำไมพระองค์เงียบแบบนั้นผู้หญิงนั่นทำตัวร้ายกาจแต่กลับทรงนั่งเฉยๆเจ้าชายก็ตอบว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอีซี่ก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องหรอเธอเป็นภาพสะท้อนของพระองค์ไม่ใช่หรอทั้งสองนั้นได้เถียงกันไปมาจนอีซี่ทนความคิดของเจ้าชายไม่ไหวยัดกรรไกรใส่มือของเจ้าชายก่อนจะเดินออกไปเจ้าชายจึงได้พูดกับวอเตอร์ว่าโทรไปหาร้านไหนมาเนี่ยเย็นวันนั้นอีซี่ก็เดินเท้าเปล่าจนกลับมาถึงร้านทุกคนที่ร้านก็รู้สึกเป็นห่วงเธอมากแล้วอีซี่ก็บ่นออกมาชุดใหญ่ว่าเจ้าชายคุณจะเป็นอย่างนั้นคุณจะเป็นอย่างนี้ระหว่างที่บ่นจู่ๆทุกคนก็มีสีหน้าที่ตกใจมากเพราะเจ้าชายตัวจริงได้มาที่ร้านของพวกเขา เดซินี่จึงได้รีบหันเก้าอี้ของอีซี่ไปหาเจ้าชายอีซี่ที่เห็นแบบนั้นเธอก็ยิงคำถามทันทีคุณมาทำอะไรที่นี่เจ้าชายก็ตอบว่าเธอลืมกรรไกรเอาไว้น่ะและเราก็อยากให้เธอตัดผมเราต่อจนเสร็จด้วยพอดีเธอรีบออกไปก่อนอีซี่ก็ไม่ยอมตัดให้เจ้าชายจึงได้นำเงินออกมาจ่ายค่าทำผมแม้ว่าอีซี่จะไม่ยอมตัดให้เพื่อแสดงความมีไมตรีจิตที่เขามีให้อีซี่ดูจนอีซี่ยอมตัดผมให้จากนั้นอีซี่ก็ตัดผมให้เจ้าชายจนเสร็จเจ้าชายก็รู้สึกดีมากกับทรงผมใหม่ที่มันดูเข้ากับพระองค์มากๆแล้วเจ้าชายก็เอ่ยถามทุกคนในร้านว่ารถไฟใต้ดินไปทางไหนยายของอีซี่จึงได้เสนอให้อีซี่เดินไปส่งเจ้าชายอีซี่นั้นก็รู้สึกแปลกใจมากที่เจ้าชายนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเป็นด้วยเจ้าชายจึงได้บอกว่าเขาแค่พยายามทำตัวให้กลมกลืนกับทุกคนอีซี่จึงได้แซวว่าคุณใส่ทักซิโดแถมมีรถหรูขับตามอย่างนี้คือกลมกลืนเหรอเจ้าชายก็ตอบว่ามันเป็นระเบียบน่ะขอโทษด้วยอีซี่จึงได้คิดเล่นสนุกพาเจ้าชายเดินวิ่งหนีรถหรูแกล้งให้วอเตอร์ขับตามทั้งสองนั้นก็รู้สึกสนุกสนานมากจนเจ้าชายพูดออกมาว่าถือซะว่าเป็นการลงโทษวอเตอร์เขาสารภาพกับเราว่าเขาโทรผิดตอนโทรไปหาเธอเห็นว่าทีแรกเขาตั้งใจจะโทรหาร้านเบลอีซี่ก็เข้าใจได้เจ้าชายจึงได้พูดต่อว่าเราดีใจนะที่เขาทำพลาดนะคืนนี้เราได้สนุกที่สุดในรอบนานมากๆแล้วเจ้าชายนั้นได้เริ่มหลงเสน่ห์ของอีซี่แต่แล้ววอเตอร์ก็ขัดจังหวะพูดออกมาว่าขออภัยฝ่าบาทแต่ใกล้ถึงเวลาเริ่มงานเลี้ยงงานหมั้นแล้วจนทำให้รู้ว่าเจ้าชายกำลังจะแต่งงานวันต่อมาวอเตอร์ก็ได้แนะนำทีมงานร้านทำผมของอีซี่ให้มาช่วยแต่งหน้าทำผมในพิธีอภิเษกที่ลาเวเนียซึ่งทางครอบครัวของฝั่งคู่หมั้นก็ตกลงวอเตอร์จึงได้นำสารจากราชวงศ์มาส่งมอบให้แก่อีซี่อีซี่และทุกคนในร้านก็รู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นมากเพราะค่าจ้างมันสูงถึง 50,000 ดอลลาร์หลังจากนั้นอีซี่พร้อมกับสองสาวช่างทำผมก็ออกเดินทางไปที่ลาเวเนียมุ่งหน้าสู่พระราชวังซึ่งเจ้าชายนั้นก็ได้ให้ทั้งสามสาวพักอยู่ที่พระราชวังเป็นการส่วนตัวและเป็นกรณีพิเศษอีกด้วยเพราะเขานั้นหวังให้อีซี่ประทับใจบ้างแล้วอีซี่ก็ได้ทำความรู้จักกับราชาและราชินีพ่อและแม่เลี้ยงของเจ้าชายจากนั้นวอเตอร์ก็ได้พาทั้งสามสาวขึ้นไปที่จุดชมวิวที่สวยที่สุดของพระราชวังทุกคนจะรู้สึกดีมากในหน้าของเจ้าชายความจริงแล้วเขาไม่ได้รักลอเรนเจ้าสาวของเขาเลยแทบจะไม่รู้จักเธอเลยด้วยซ้ำการแต่งงานนี้เป็นเหมือนการคลุมถุงชนมากกว่า เจ้าชายจึงรู้สึกกลุ้มใจมากและขณะที่เจ้าชายกำลังนั่งรถไปกับลอเรนเขาก็บังเอิญเห็นอีซี่กำลังนำขนมไปแจกให้เหล่าคนงานทำความรู้จักและผูกมิตรกับคนรับใช้ในวังเขาจึงได้บอกให้คนขับรถหยุดรถก่อนแล้วเจ้าชายก็พูดทักทายอีซี่ก่อนจะแนะนำลอเรนคู่หมั้นของเขาให้อีซี่รู้จักอีซี่ก็ทำความรู้จักลอเรนแถมยังได้ปากหวานพูดชมว่าลอเรนสวยอีกด้วยจนทำให้ลอเรนรู้สึกว่าอีซี่น่าสนใจมากเย็นวันนั้นอีซี่ก็ได้สวมชุดแสนสวยเตรียมตัวไปปาร์ตี้เพียงคนเดียววอเตอร์ที่เห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกเป็นห่วงอีซี่รีบตรงไปรายงานเรื่องนี้ต่อเจ้าชายเจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่างั้นก็ไปกับเธอสิวอเตอร์ก็ตอบว่ากระหม่อมหมดวัยเที่ยวกลางคืนแล้วเป็นคนที่ตามเธอทันจะดีกว่าแล้วถ้าเป็นฝ่าบาทเล่าเธอรู้จักพระองค์หากทรงได้พักจากราชกิจกระหม่อมคิดว่าคงดีกับพระองค์เองเจ้าชายที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้สึกเห็นด้วยรีบตรงไปเปลี่ยนชุดแบบสามัญชนตามอีซี่ไปอีซี่ก็รู้สึกแปลกใจมากพูดออกมาว่าคุณมาทำอะไรที่นี่เจ้าชายก็ตอบว่าคือว่าฉันจะไปกับเธอด้วยนะให้เธอเป็นไกด์สำรวจชีวิตคนทั่วไปอีซี่ก็บอกว่า ไม่รู้สิแบบนี้จะมีปัญหาทีหลังหรือเปล่าเจ้าชายก็พูดหยอกว่าไม่มีใครทำอะไรเธอหรอกอย่างมากก็โดนจำคุกข้อหาลักพาตัวราชนิกุลแต่แค่นิดหน่อยนิดเดียวจากนั้นทั้งสองก็เดินตรงเข้าไปในเมืองอีซี่นั้นก็ได้พาเจ้าชายไปในโซนลับในเมืองย่านอูเบอร์เดอะกรีสที่เธอเพิ่งจะเจอตอนมาเดินสำรวจมันเป็นที่ที่ชาวเมืองออกมาร้องรำทำเพลงจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานจนทำให้เจ้าชายถึงกับแปลกใจเพราะเจ้าชายถูกปลูกฝังว่าย่านนี้เป็นย่านอันตรายเจ้าชายนั้นได้ลองชิมอาหารและยังได้นั่งมองอิซี่ร่วมเต้นรำกับเหล่าชาวบ้านเขาก็รู้สึกมีความสุขมากรอยยิ้มบนใบหน้าปรากฏออกมาไม่หยุดหย่อนสักพักหนึ่งอีซี่ก็ได้ขอให้เด็กน้อยไปเอ่ยชวนเจ้าชายให้ออกมาเต้นรำแบบพื้นเมืองด้วยกันเจ้าชายที่โดนขอแบบนั้นก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเขาจึงได้ออกไปเต้นรำกับทุกคนอย่างสนุกสนานจากนั้นเจ้าชายก็พาอีซี่ไปนอนดูดาวใช้เวลาร่วมกันพูดคุยศึกษากันมันก็ยิ่งทำให้เจ้าชายได้เห็นว่าอีซี่เป็นคนที่ฉลาดและมีเสน่ห์แค่ไหนและอีซี่ก็ได้รู้ว่าเจ้าชายถูกคุมถุงชนอีซี่จึงได้พูดออกมาว่านี่คุณพูดจริงหรอคุณไม่ได้ปัดขวาตอนเจอลอเรนหรอเจ้าชายก็ขำออกมาพร้อมกับพูดว่าไม่หรอกแต่จริงๆย้อนดูประวัติศาสตร์ของราชวงศ์แค่ไม่ใช่ญาติกันก็ดีแล้วอีซี่จึงได้ขำออกมาเจ้าชายจึงได้พูดต่อว่าบอกไม่ถูกเลยว่ามารู้สึกแปลกใหม่แค่ไหนที่ได้อยู่กับผู้คนที่มองว่าฉันเป็นแค่คนธรรมดาและก็ไม่มุ่งหาประโยชน์จากตำแหน่งของฉันเจ้าชายนั้นรู้สึกคิดถูกมากที่คืนนี้ออกมากับอีซี่เมื่อทั้งสองเดินกลับไปถึงวังเจ้าชายก็ได้กล่าวขอบคุณอีซี่พลางส่งสายตาหวานหยาดเยิ้มจนทำให้อีซี่รู้สึกได้แล้วเจ้าชายก็พูดออกมาว่าขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม ในฐานะเพื่อน เธอบอกว่าเธอคงจะเปลี่ยนโลกได้ ถ้ามีคนให้โอกาส ฉันว่าไม่มีใครให้โอกาสนั้นหรอก แต่เธอต้องคว้ามา สร้างความเปลี่ยนแปลงที่เธออยากเห็นในโลกนี้ เธอควรทำ เพราะว่าเธอเป็นคนที่แสนมหัศจรรย์ ราตรีสวัสดิ์อิซี่คำพูดเหล่านี้มันก็ทำให้อิซี่ถึงกับตกอยู่ในภวังค์นำเรื่องนี้เก็บไปคิดและยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว วันต่อมา ราชาก็ได้บอกกับเจ้าชายว่า พ่อของลอเรนจะซื้อที่ดินย่านอูเบอร์ และช่วยปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน เจ้าชายที่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงได้ขอดูแผนโครงการ แต่ราชากลับไม่อยากให้เจ้าชายเข้ามายุ่งเรื่องนี้เลย และยังได้บอกให้เจ้าชายหันไปสนใจเรื่องแต่งงานดีกว่า เจ้าชายจึงจำเป็นต้องไปซ้อมเข้าพิธีแต่งงานด้วยความรู้สึกที่เบื่อหน่ายมาก แต่เมื่อเขาเห็นอีซี่เดินผ่านหน้าเขาไป แววตาของเขาก็สดใสขึ้นมาทันที ซึ่งอีซี่นั้นก็กำลังจะไปแจกใบปลิวให้ผู้คนบริจาคของเก่าที่ไม่ใช้แล้ว ให้แก่เด็กด้อยโอกาสในเขตอูเบอร์ เมื่อแจกเสร็จอีซี่ยังได้ตรงไปซื้อวัตถุดิบเพื่อจะมาทำสปาเกตตี้ให้แจกให้แก่เด็กๆเหล่านั้น จากนั้นอีซี่ก็ตรงไปที่ห้องครัวในพระราชวังกล่าวขอให้แม่ครัวช่วยเธอทำสปาเกตตี้ แม่ครัวก็ยอมช่วย ตามมาด้วยเดซินี่และโลลาก็มาช่วยด้วยอีกแรง ทุกคนนั้นได้ช่วยกันทำสปาเกตตี้ไปพลางดื่มกันไป อย่างเฮฮาปาร์ตี้ จนวอเตอร์ที่ผ่านมาเห็นทนไม่ไหว ร่วมดื่มร้องเต้นด้วยอีกคน วันต่อมาประชาชนก็นำของมาบริจาคจนเต็มตู้ยาม จนทำให้อีซี่รู้สึกดีมาก ส่วนเจ้าชายที่ได้รู้ว่าอีซี่กำลังจะช่วยเหลือเหล่าเด็กน้อยที่เขตอูเบอร์ จากการที่เขาพูดให้อีซี่มีแรงใจ เขาก็ได้อาสาจะช่วยอีซี่อีกแรง แต่แล้วระหว่างที่ทั้งสองกำลังรอให้คนสวนมาช่วยขนของ แม่ของลอเรนก็ได้สังเกตเห็นอีซี่กับเจ้าชาย สายตาของแม่ก็เปลี่ยนไปทันที เธอได้รู้ทันทีว่าเจ้าชายกำลังหลงเสน่ห์ของอีซี่ ลอเรนที่เห็นแบบนั้น เธอก็พูดออกมาว่า แม่อย่าก่อเรื่องอะไรก่อนพิธีอภิเษกนะคะ แม่ก็ตอบว่า โอ้โถเอ้ย ถ้ามีแม่ช่างทำผมคนนี้ เผลอๆลูกอาจจะไม่ได้แต่งงานหรอก ลอเรนก็ตอบว่า ที่จริงก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่นักก็ได้นะคะ หนูแทบจะไม่รู้จักเขาเลย ซึ่งความจริงแล้วนั้น ลอเรนก็ยังไม่อยากแต่งงาน เธออยากทำธุรกิจมากกว่า แต่แม่ก็ไม่สน จากนั้นเจ้าชายกับอีซี่ก็ขับรถขนของใช้ของเล่นต่างๆ ตรงไปที่โรงเรียนในอูเบอร์ ครูและเด็กๆที่โรงเรียนก็รู้สึกดีใจมาก ที่โรงเรียนเล็กๆและด้อยโอกาสแห่งนี้ได้รับโอกาสดีๆ แต่แล้วระหว่างที่เจ้าชายกับอีซี่กำลังมีโมเมนต์หวานๆกัน แม่ของลอเรนก็ได้แอบถ่ายรูปของทั้งสอง ก่อนจะพูดออกมาว่าเก็บไว้ในความทรงจำ วันต่อมารูปถ่ายของเจ้าชายกับอีซี่ก็พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งทำให้ราชาถึงกับอึ้งไปเลย ราชินีก็รีบจัดการสั่งให้วอเตอร์ไปทำลายหนังสือพิมพ์ทุกฉบับที่มีพาดหัวข่าวนี้ทิ้ง ก่อนจะสั่งให้วอเตอร์ไปไล่ให้อีซี่กลับไป สักพักหนึ่งพ่อแม่ของลอเรนก็เดินตรงเข้ามาโวยวายใส่ราชา ราชาจึงได้พูดออกมาว่าเราจัดการเรียบร้อยหมดแล้วเราแน่ใจว่ามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดส่วนเจ้าชายนั้นเขาก็รู้สึกกระวนกระวายใจมากรีบตรงไปหาอีซี่ซึ่งอีซี่ก็กำลังขนของขึ้นรถเตรียมตัวกลับเจ้าชายจึงได้จับมือของอีซี่ก่อนจะพูดออกมาว่าขอร้องล่ะฉันไม่อยากให้เธอไปอีซี่ก็พูดออกมาว่าคุณจะแต่งงานพรุ่งนี้แล้วนะเจ้าชายก็บอกว่ากับคนที่ฉันไม่รู้จักคนที่ฉันไม่ได้รักอย่าไปเลยนะอย่าไปเลยอีซี่ก็รู้สึกซึ้งใจมากแต่เธอก็ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องจากไปเธอจึงได้ปล่อยมือของเจ้าชายก่อนจะขึ้นรถจากไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจวอเตอร์ที่เห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกเห็นใจเจ้าชายมากส่วนเจ้าชายเขาก็ได้ตรงไปต่อว่าพ่อกับแม่ว่าครั้งนี้ท่านทำเกินไปลูกจะไม่แต่งงานลูกจะยกเลิกพิธีอภิเษกราชาก็รีบพูดออกมาว่าพิธีอภิเษกจะต้องเกิดขึ้นชีวิตของพวกเราและชะตาของราชวงศ์ขึ้นอยู่กับการแต่งงานครั้งนี้เจ้าชายก็เอ่ยถามว่าท่านหมายความว่ายังไงราชาก็ตอบว่าเราไม่มีเงินแล้วเงินเฟ้อพุ่งสูงลงทุนขาดทุนการเป็นพระราชามันไม่ง่ายนะเดี๋ยวนี้ราชินีก็เสริมว่าพวกเขาต้องการที่ดินและเราก็ต้องการเงินมันจึงเป็นข้อตกลงในการแต่งงานครั้งนี้เจ้าชายจึงได้รู้ความจริงว่าที่ดินเขตโอเบอร์ที่ครอบครัวของลอเรนจะได้ไปไม่ได้จะนำไปพัฒนาเพื่อประชาชนแต่จะนำไปพัฒนาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเจ้าชายจึงถึงกับทนไม่ไหวพูดออกมาว่าลูกจะไม่ขอมีส่วนร่วมในการทำร้ายชุมชนตรงนั้นหรอกแต่ราชาและราชินีก็ได้พยายามพูดให้เจ้าชายยอมเข้าพิธีแต่งงานจนได้และแล้ววันงานอภิเษกก็มาถึงลอเรนได้เริ่มแต่งหน้าทำผมกับช่างเดสตินีและโลราส่วนเจ้าชายเขานั้นก็ได้สวมชุดเจ้าบ่าวพลางถามวอเตอร์ว่าหมวกใบนี้เป็นยังไงบ้างวอเตอร์จึงได้เลือกที่จะพูดความในใจออกมาทั้งหมดว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยมีคนรักแต่เขาได้เลือกที่จะมาเป็นคนรับใช้ส่วนตัวของเจ้าชายจึงจำเป็นต้องทิ้งคนทางนั้นไปแม้ว่าทุกวันนี้เขาจะมีทรัพย์สมบัติพร้อมทุกอย่างแต่มันก็ไม่สำคัญเลยเพราะอย่างเดียวที่เขาขาดคือความรักเขาจึงรู้สึกเสียใจมากวอเตอร์จึงไม่อยากให้เจ้าชายเป็นเหมือนกับเขาเขาจึงได้พูดบอกกับเจ้าชายอีกว่าอย่าแต่งงานเลยที่ผมรู้ก็คือพ่อและแม่ของท่านเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ถ้าหาเรื่องใส่ตัวเองได้ก็ควรจะแก้ปัญหาเองคุณไม่ได้รักลอเรนเลยคุณรักอิซซี่ต่างหากและผมก็เกลียดหมวกใบนี้เจ้าชายจึงได้กอดขอบคุณวอเตอร์อย่างซึ้งใจก่อนจะรีบตรงออกไปที่ห้องแต่งหน้าของลอเรนแล้วเขาก็ขอคุยกับลอเรนเป็นการส่วนตัวเจ้าชายนั้นก็ได้พยายามสรรหาถ้อยคำที่จะไม่ทำให้ลอเรนเสียน้ำใจ พยายามพูดมันออกมาจนลอเรนพอจะเดาได้พูดออกมาว่าโทมัสพอเหอะฉันก็ไม่อยากแต่งงานเหมือนกันทั้งสองจึงได้กอดกันอย่างดีใจแล้วเจ้าชายก็เดินออกจากห้องไปส่วนลอเรนเธอก็ได้ขอคุยเคลียร์กับแม่เป็นการส่วนตัวในหน้าของอิซซี่เมื่อเธอกลับไปถึงบ้านเธอก็พบว่าแม่ของเธอทำร้านไฟไหม้อีกแล้วแต่ครั้งนี้มันหนักและรุนแรงมากร้านได้พังเสียหายหมดสักพักหนึ่งดรักก็ได้เดินตรงเข้ามาขูดรีดไถเงินกับอิซซี่อิซซี่จึงได้พูดออกมาว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกฉันคุยกับเจ้าของตึกเรียบร้อยแล้วเธอแปลกใจมากเลยที่รู้เรื่องปัญหาที่ฉันเจอในตึกนี้น่ะเพราะเธอจ่ายเงินให้นายเดินสายไฟใหม่ตั้งปีหนึ่งแล้วเขาแปลกใจเข้าไปอีกนะพอรู้ว่านายเก็บเงินฉันไปเยอะขนาดไหนเงินที่เขาไม่เคยได้รับเลยเขาดูไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ด้วยดักจึงถึงกับหน้าเอ๋อไปเลยหน้าซีดเป็นไก่ต้มเดินออกจากร้านไปทุกคนก็รู้สึกชอบใจมากกอดฉลองกันใหญ่ในกลางดึกคืนนั้นขณะที่อีซี่เดินออกมาดูดาวที่ระเบียงเจ้าชายก็ได้ควบม้าตรงมาหาอีซี่อีซี่จึงได้พูดออกมาว่าโทมัสคุณทำอะไรของคุณน่ะงานแต่งของคุณล่ะเจ้าชายก็ตอบว่ายกเลิกไปแล้วแล้วเจ้าชายก็ลงจากม้าปีนขึ้นบันไดไปหาอีซี่ก่อนจะพูดออกมาว่าคือว่าฉันมีเรื่องที่ต้องสารภาพฉันไม่ได้พูดความจริงกับเธอทั้งหมดคืนนั้นที่เราไปเที่ยวด้วยกันในเมืองเธอบอกว่าฉันมองเธออย่างมีเลศในฉันก็มองเธอแบบนั้นจริงและฉันก็อยากมองเธอแบบนั้นไปตลอดชีวิตแล้วเจ้าชายกับอีซี่ก็จูบกันอย่างที่ใฝ่หาความรักของทั้งคู่ได้ถูกเติมเต็มซึ่งกันและกันจากนั้นเจ้าชายก็พาอีซี่ไปขี่ม้าเดินชมเมืองยามค่ำคืนที่แสนโรแมนติกแล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบแล้วนะคะกับเรื่อง The Royal Treatment เป็นกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย